ครับวันนี้เรามาอยู่กันที่
สวัสดีค่ะ
ร้าน
ร้านอะไรนะ
นี่ไงคะ Home Away from Home
Home Away From Home คาเฟ่
หลังหลังจากที่เราออกกำลังกายมาที่อ่างเก็บน้ำ
นาทองสุก
อ่างเก็บน้ำนาทองสุข
นาทองสุข เราจะมารับประทานอาหาร
ใช่ค่ะ
พื้นบ้านกันก็คือเป็น อาหารขยะนะครับหรือว่าบ้านเราก็เรียกอาหารข้าวยำ
นี่ค่ะนี่ค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะมีมีเครื่องเคียงอะไรบ้างคะ
ดู เครื่องเคียงนะฮะมีตั้งแต่
ค่ะ ข้าวนี่ต้องมีไหมคะ
ข้าวต้องมี
ข้าวเนี่ยต้องมีฮะถ้าไม่มีข้าวมันไม่ใช่ข้าวยำ
โอเค
จ้า
มันจะเป็นเตี๋ยวยำ
ค่ะผ่านค่ะ อ่า
อันนี้ข้าว
จัดไป
ข้าวยำ
ข้าวย
นะครับลักษณะของการใส่นะฮะ
ค่ะ
ราคามันอยู่ที่นี่ฮะ
อ่า
ห้ามทำแตกนะฮะเจ็ดสิบแปดบาทคือตัวนี้
ค่ะ
ำค่ะ
นะฮะ
จะจะแพงกว่าข้าวนะ
มันจะมี หลากหลายนะครับก็เหมือนข้าวยำที่เรารู้ทั่วไปแต่ว่าการจัดการจัดจานของเขาเนี่ยสำคัญนะครับมี
ค่ะ ค่ะ
โทนโทนดำนะครับแล้วก็มีสีเข้ามาแต้มเนี่ยมันก็จะทำให้มี texture ขึ้นมานะฮะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
รูปลักษณ์เยี่ยมนะฮะรูปลักษณ์เยี่ยม
ค่ะ
รสชาติก็เยี่ยมค่ะ
รสชาติเดี๋ยวต้องต้องให้เจ๊โอชิมนิดนึงรสชาติเป็นไงฮะ
ค่ะ หืม เป็นเป็นข้าวยำที่มันมีส่วนผสมแล้วมันดูละมุนลิ้นน่ะเจ๊พงษ์
เคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อน
เหมือนเดินอยู่ในสวนสมุนไพร
อืมใช่
ตอนนี้เหมือนอบซาวน่าเลยเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
ร้อนอะไรคะ
ผสมกับสูตรน้ำบูดูของเขาที่
ไม่ไม่ได้ไม่ได้จิ๊บเวลาใส่เนี่ยต้องมีจังหวะนะฮะ
อืม อ่ะ จากโคนได้ไหมคะ
สามชาติหรือเปล่าคะ
อ๋อ จิกโอ้ย
กลัวจะเชือกอ่ะ
ละมุนละมุนละมุนโอ้ได้อายาท่าให้ค่ะ
ไฮไลท์อยู่นี้
ท่าให้ค่ะเจ๊
แม่เคยอยู่ในวังมาก่อนไหมคะ
เชฟเชฟพงอยู่ในวังมาก่อน
มันรอยตรงนี้ใช่ไหมคะมันรอยตรงนี้
มันอร่อยที่การเมื่อเมื่อเราโปรยลงไปนะฮะน้ำบูดูมันจะผ่านกับออกซิเจนที่อยู่รอบตัวเรา
ค่ะ ค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
ซึ่งเป็นออกซิเจนที่ตอนเช้าที่มันบริสุทธิ์
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
มันจะนำเข้าสู่เมล็ดข้าวที่
อืม
มีประโยชน์มีคุณค่าอยู่แล้ว
ใช่ค่ะและก็ได้กลิ่นไอของจักรแล้ระดับ สี่ถึงห้า องศา
เขาเรียกว่าเป็นกลิ่นเป็นกลิ่นเอกลักษณ์เฉพาะ
ธรรมชาติไหมคะแบบนี้
ธรรมชาติมากแล้วก็
ต้องออกเหงื่อก่อนไหมคะ
ต้องออกเหงื่อก่อนค่ะ
ถูกออก ทุกอย่างถ้าออกเหงื่ออร่อยทุกอย่าง
ค่ะ อร่อยทุกอย่าง ค่ะต่อไปค่ะต่อไปเรามีน้ำ
ค่ะ
อ่า
มีน้ำ
อ่
ค่ะ
นะครับ
า
นี่เขาเรียกน้ำอะไรคะ
น้ำโซดา
โซดาอะไรคะมะนาว
มะนาวด้วย
มะนาวอยู่ข้างบน
ผสมน้ำผึ้งนิดนึง
มาผสมน้ำผึ้งนิดนึง
ค่ะ
ถ้าได้แสงก็มานิดนึง
แสงเข้าไปนิดนึง
แตงโซมาคะ
แสงตะวันจะ
แสงตะวันนะ
อ๋อ
มันจะได้รสชาติแล้วก็ความสว่างที่เกิดขึ้น
โอเคค่ะ ค่ะดูดอกไม้นะคะติดคลาสสิก
อืม
นี่ดอกไม้นะครับเดี๋ยวให้ให้แพนกล้องไปคนที่เก็บดอกไม้หน่อยนึง
มากใช่ค่ะ
อ่า
อ่า เจ้าของร้านค่ะเจ้าของร้าน
คือ ส่วนใหญ่คนที่เก็บดอกไม้ที่สวยงามเลอค่าอย่างนี้
อ่า
อ่า
รูปลักษณ์ลักษณะเขาจะเป็นคนหล่ออย่างนี้ฮะ
อ่
อ่า
คนนี้ฮะ
า
อันนี้เป็นขนมพื้นถิ่นของเราแต่ก่อนถ้าไม่ใช่เดือนสิบไม่ได้กิน
ค่ะ
เขาเรียกว่าโดนัทภาษาฝรั่ง
ค่ะ
ว่า
แต่ว่าภาษาใต้เขาเรียกว่าหนุ่มเจาะหู
เจาะหู
อ่า
นะครับทางฝั่งระโนดและสิงหานครเราเรียกว่าหนุ่มเจาะรูนะครับแล้วแต่พวกท่านจะทำไมเขาถึงเจาะรูครับ มันจะทำให้แป้งเนี่ยสุกได้ง่าย
อืม
ลักษณะของเขานะครับคือทอดเนี่ยต้องใช้อุณหภูมิไฟที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศาขึ้นไม่นั้นมันจะไม่ฟู
วัดวัดยัง
อืม
นะครับ
ไงคะวัดยังไง
วัดเอานิ้วแย่ลงไป
เอาใหญ่ลงไปอ๋อแล้วก็เอานิ้ววนวนวนอืม
แย่ลงไปรู้สึกว่าร้อนวนร้อนรู้สึกรู้สึกว่าแย่ลงไปสักชั่วโมงครึ่งนะครับตอนที่อุณหภูมิ
อ่า
กระดูกหลุดกระดูกหลุดหมดแล้ว
แล้วมา แล้วให้มึงรีบไปโรงพยาบาลเลย ไม่ต้องกินไม่ต้องอะไรไปแล้ว
ได้ข่าวว่ามาตั้งแต่สมัยศรีวิชัย
ศรีวิชัยคือเป็น
อ่า
อืม
อาณาจักร
อืม
ที่เติบโตและสมบูรณ์ของคาบสมุทรสทิงพระ
อืม อ่า
ซึ่ง ต่อมาเป็นเมืองสิงขร
อ่า
แล้วก็กลับกลายมาเป็นสงขลาในปัจจุบัน้
โอ
นะคะ
เรื่อง เรื่องมันยาว
อ่า
เรื่องเล่าได้สามวัน
โอ้โห เอาไม่ต้อง
แต่ถ้าเรื่องสั้นเนี่ยเป็นข่าวสั้นก็คือนายกลงจากเครื่องบินจบข่าว อันนี้ข่าวสั้น
ได้ได้ได้อยู่ได้อยู่
ข่าวสั้น ได้อยู่ได้อยู่รู้สึกจะไม่ค่อยปลอดภัยแล้ว
ไม่ข่าวสั้น
เราไม่ได้บอกว่านายกไหน
นายกไหน
อ่า
อ้าวโอเค
นะเออ
ค่ะ
อร่อยอร่อยหนุ่มจ่อหมู
เอา อร่อยนะอันนี้ขนมปังอีกขนมปังรีวิวขนมปังด้วย
นะครับอร่อย ขนมปังนะฮะ
อันนี้เอาถุงสวยๆก่อน
นี่คือขนมปัง
อ่า อ่า
นะก็ทำใส่ถ้วย
ค่ะ
นะครับแล้วก็เอาไปนึ่ง อุณหภูมิเหมือนกันไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบองศาจนมีแล้วเอาน้ำขึ้นมานะครับจิ้มจุ่มนิ้วลงไปวนเหมือนกันกันเลยกับนี้
ค่ะ อืม อืม
ตกลงตกลงตกลงจิ้มหรือจุ่มฮะ
จิ้มนะ
จิ้ม
ไอติม
ถ้าจุ่มมันมันจะไม่น่ารักแต่ว่าจิ้มมันน่ารักอ่ะ
อ๋อต้องต้อง
อ่า
อ่าโอเคโอเค
นะครับพอมันฟูหัวแตกแล้ว
เอา
อืม
ถ้าหัวแตกแล้วเรียบร้อยแล้วครับเสร็จแล้ว
อืม
นะครับเสร็จแล้ว
ห้าโมง โอเคห้าโมง
หัวหัวเริ่มสีแล้วเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วครับ
ทางนี้มีปัตเตอร์
อืม
ถือว่าสุกเอามากินได้เลยมะพร้าวนี่ต้องเป็นมะพร้าวห้าว
ห้าวห้าว
อืม
ห้าว
เหมือนห้าวอย่างนี้ไหมคะ
ไอ้
มะพร้าวห้าว
อันนี้ห้าว
อันนั้นท่าไปอันนั้นท่าไป
ไอ้อันนี้อันนี้ห้าวเหมือนกันนะ
เอาที่ห้าวไป
อันนี้ห้าวเหมือนกันห้าวเหมือนกันครับอันนี้
ไปกินน้ำดีกว่า
ห้าวส่งรถห้าวห้าวส่งรถเอามาผสมกับเกลือนิดหน่อยนะครับเกลือนี้มาจากปัตตานีที่จริงแล้วเกลือที่อร่อยที่สุด
อืม อืม
รู้ด้วยว่าเกลือมาจากไหน
ใน ในจังหวัดสงขลาเนี่ยหรือว่าในแทบว่าในพูดในประเทศไทยแล้วเกลือปัตตานี
อืม
เพราะมันเกลือที่มีแร่ธาตุ
ไอโอดีนสูง
ความหวานไอโอดีนสูง
อื ม
เกลือปัตตานีอร่อย
อืม
นี่ทำไม
ที่สุด
ทำไมเจ๊พงมีสาระจังเลยฮะอ่านมาไหม้
เหรอ โอ
เอ
เรียน่มา
อ
พี่สาระคืออยู่คุณ
พี่กูนะ
เราล้วน
สาระ
ไปเปิดในพี่กูบ้าง
ๆอ่า
พี่กูอ๋อใช่ใช่ใช่
โอเคมีอะไรเพิ่มเติมไหมฮะวันนี้
อ๋อก็
แต่อย่าลืมนะฮะหลังจากท่านอิ่มแล้วโบราณเขาว่านิดนึงครับโบราณเขาบอกพอท้องอิ่มหนังตาหย่อน
ให้เพิ่มเติมแต่ว่า โอเคค่ะ
ฮะ
อย่าลืมไปพักที่ศิลาหลังวัดคอก
นั่นแน
แอ
แอ่ร์เย็นฉ่ำเตียงเนี่ยเป็นเตียงที่แบบโอ้โหบอกให้เลยว่ากระโดดสองเมตรแปดทิ้งตัวลงไม่ยุบ
ต้องไปลองกระโดด
ต้องกระโดดเลยนะ
ใช่ต้องไปลองต้องไปลอง
นะครับ จิ้งจกร้องมาหลายตัวแล้ว
อ๋อ
ว้าจิ้งจกร้องยังไงคะ
อิบอิบอิบ บางคืนก็ร้อง
เหรอ
เอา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 ตัวเด็ก
ซีเดะซีเดะซีเดะ
อ๋อเหรอโอ้โห
จิ้งจกญี่ปุ่น
ตกลงที่ตอนไปลองตอนตอนไปลองนี่เอ่อฟังเสียงจิ้งจกหรือเสียงตัวเองคะ
ผมร้อง ผมผมจะร้องอีอีอี
อีอ๋อ
เบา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 ร้องแบบผู้ดี
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ
นะครับ ว่าไงจ๊ะ
ถ้าเกิดมานาหมอมไปอ่างเก็บน้ำนาทองสุกไปออกกำลังกายเสร็จแล้วก็มาทานอาหารเดี๋ยวก่อนสิ
แล้วไปนอนที่ รอบกีฬาก่อน
มาทานข้าวยำที่
นอนอย่างเดียวเลยอ่ะ
Home Away from Home แล้วก็ไปพักผ่อนที่
อยากนอน ศิลา
ศิลานะคะ ตรงวัดโคกสมานคุณ
หลังหลัง
ค่ะ
หลังหลัง
โรงเรียนวัดโคก
หลังหลังโรงเรียนวัดโคกสมานคุณ
ใช่
แล้วหลังจากตื่นนอนเสร็จนะคะ ก็อย่าลืมแวะไปที่บ่อตกปลาปะเนียนค่ะ
อ่า
ตกปลาชิวๆแล้วก็ทานส้มตำอร่อยๆนะคะงั้นพวกเราขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ชิว สวัสดีครับ